มาต่อที่การทำนายดวงวันเกิดของคนเกิดวันพุธในเดือนกันยายน 2566 นะคะ การงานสำหรับคนเกิดวันพุธ ช่วงนี้ให้ระมัดระวังการทะเลาะเบาะแว้งจนงานของคุณสะดุด หรือว่าหยุดกลางคัน ให้ระมัดระวังการถูกใส่ร้ายป้ายสีจากเพื่อนร่วมงาน ฉะนั้นช่วงนี้ ใจเย็นๆนะคะ ในเรื่องของการเงินคุณเป็นคนหาเงินง่ายใช้คล่องนะคะ ถือว่ามีโชค ช่วงนี้ในเรื่องของการทำธุรกิจนะคะ ให้คุณตั้งใจทำมันให้เต็มที่การเงินของคุณก็จะดีตามไปด้วยนะคะ ที่สำคัญคุณควรทำคนเดียวมากกว่าจะมีหุ้นส่วนนะคะ ความรัก คุณเป็นคนตกหลุมรักคนง่าย และก็แบบรวดเร็ว ไม่ค่อยคิดไต่ตรองให้ดี ฉะนั้นช่วงนี้ คิดไต่ตรองให้ดีในเรื่องของความรักนะคะ ไม่งั้นคุณจะถูก หลอกได้ง่ายหรือว่าถูกตกเป็นเหยื่อ แล้วอาจจะทำให้คุณผิดหวังแล้วก็เสียใจ สุขภาพพักผ่อนไม่เพียงพอ ฉะนั้นช่วงนี้ดูแลใส่ใจสุขภาพพักผ่อนให้เพียงพอนะคะ เดี๋ยวมาต่อที่การทำนายดวงวันเกิดของคนเกิดวันพฤหัส